สวัสดีครับ ช่องรายการขึ้นที่นิสานครับผมวันนี้มา test วาวครับเป็นว่าวเครื่องบินครับ150เส้นครับผม ไปแล้วครับพี่น้อง ซื้อชิงนิ่ง โอเคครับ ลมมามี ลมมามีพี่น้องเดี๋ยวต้อง test เบิ่งอีก test มือแรงครับแต่ว่าหันนี่ขึ้นตรงดิ่งเลยครับ อาจจะพันแล้วครับผม ครับ โอ้ขึ้นตรงครับผม ขึ้นตรงขึ้นตรง ขึ้นตรงครับครับ โอเคครับพี่น้อง สู่ลมแห้งนี่ขึ้นตรงครับผม พอมีอาการเอียงครับ แอมลงกับลงสิแล้วครับวางวิน พอลมมาแห้งกับตัดก็ดีครับ ครับ โอเคแล้วพี่น้อง อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดครับอำเภอเมืองนะครับผม ผู้ดึงแห้งพี่น้อง ขึ้นตรงครับขึ้นตรง โอ้โหบริแจยังเลยเทสแรกครับผมพันครับ น้องลมมาเป็นบางบาทครับลมย่ำเว้นครับ ครับย่ำลมเบากะ ลง ลมแห้งกับซัดขึ้นทั้งทีแล้วครับ สุดยอดครับ โอ้ขึ้นสั้นครับผมนี่ สั้นโพดแล้วครับนี่สั้นโพด โพดโพ่ กายหัวผมแล้วนี่ โอ้โห สุดยอดแล้วพี่น้องเอ้ย ลมกับว่าคอยมีบันไดครับลมมาเป็นบางบาทครับ กับยามลมเบาเพิ่งกับลอยอองลองลองสิแหละครับ โอ้ยคักคักคัก ครับพี่น้อง เก็บเด้อครับบัดนี้ขออนุญาตเก็บวาวครับ ส่ง อยู่ ลูกค้าอยู่อำเภอFC อยู่อำเภอไหนเนาะ อำเภอเกษตรนี่ไสนะครับแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดงานอยู่ภาคใต้ครับ โอ้ ขึ้นดีครับขึ้นดี ขึ้นดีอีหลีพี่น้อง พูดน่ะที่กายหัวผมเหรอ ป๊าดบ่เคยเห็นว่าวขึ้นดีปานนี้เทื่อ พูดน่ะพี่น้องลอยลองๆเลยครับพุ่น ไปน้ำล่มเลยบาดนี้ เด็ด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 ครับพี่น้อง ที่เด็ดเลย อันนี้บ่ได้ย่องเจ้าของเลยครับอันนี้เรื่องจริงครับผม ผู้ลางคนเฮ็ดว่าวเครื่องบินมีอาการหมุนมีอาการเอียงนะครับผม มันก็แล้วแต่ช่างนะครับผม ครับเห็นบ่ยามมันขึ้นมันขึ้นตรงๆดีแล้วครับ โอเคพี่น้องเดี๋ยวผมสิปล่อยลงนะครับบัดนี้ ปล่อยลงมันสิลงบ่ บัดถ้าให้ลงบ่ลงได้บัดนี้นั่นเห็นบ่ ขึ้นละ ฮะลงจอดลงจอด บัดถ้าให้ลงบ่ลง เอายังสิขึ้นอีกอยู่ ครับพี่น้องปล่อยใส่ต้นไม้พอดีครับ มันจังไง ลงดีครับผมนะครับ ลงแบบนี้ปลอดภัยครับผม วาวลงประมาณนี้ครับ ใส่ต้นไม้ให้มันไหลลงมานะครับ พี่บุญนั่งเครื่องมาครับ นั่งเครื่องมาญาติก็ เอารถยนต์มาครับอยู่สนามบินนะครับก็ใส่รถยนต์กลับบ้านเลยครับ ครับ โอเคครับประมาณนี้สนุกบ่ทันได้ใส่ใบนะครับ เอาใส่ขั้นมาเทียบเบิ่งก่อนซื่อๆครับ เทียบเดียวผ่านครับผม ขึ้นตรงดีปะครับ พบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้คลิปนี้สวัสดีครับผิดพลาดประการใดกราบขออภัยครับผมมีหยังเด็ดๆดีๆมาให้พี่น้องได้เบิ่งอีกครับ กิริยาท่าทางวาจาบ่สุภาพกราบขออภัยครับผมพบกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้มื้อนี้สวัสดีครับขอบคุณครับที่เข้ามาเบิ่งครับผม